เดี๋ยวพามาดู ยอด กระท่อมนะครับสำหรับเอาไป เสียบ เสียบยอด ตอนนี้ที่ใต้นี่เป็นพืชเศรษฐกิจมากครับผม
เนี่ยเอาไป นี่แก้ ขีดตรงนี้
น่าต้องเหลือแค่ปันพื้นนะ
เนี่ยไปตุ้มมันนี่
อ๋อ
ถึงตัดไว้นี่มาถ้าขีบเอาไว้นู่นก็ หลดน้ำเลี้ยงมาเลย
ต้องตัดใบทิ้งให้ลดน้ำเลี้ยงแต่เหลือใบไว้นิดหนึ่งใช่ไหม
ไม่เหลือก็ได้
อืม
มันเอาไปง่ายแล้วเมี่ยว
ต้องตัดใบออกไม่งั้นจะเหี่ยว
นี่เสียบปะเนี่ยตั้งแต่เนี่ยต่อจากคอเนี่ยไปเงี้ยไปไปปลาเป็ด
อืม
สามเหลี่ยมลงมาตั้งแต่เสียบ แค่ตอนนี้
พืชเศรษฐกิจ ของภาคใต้นะครับช่วงนี้
อ่อน
ต้องมีวิธีเลือกของเขา
โทนน้ำเม็ด เนี่ยเนี่ยเอาคอเนี่ยเสียบตรงนี้ก็ได้แต่ถ้าตรงนี้อ่อนไม่ติดหน่อย นี่แกว่าตัดใบแบบนี้คือโอ้ยคำทุ่งเวลาตอนเขาปะ
อ๋อตอน
ตามสุญญากาศนะ
อ่าอ่าอ่า
คือว่ามันไม่ยอไอ้ทุ่งไปตู้ยอดนี่แต่แต่ว่าตู้ยอดเป็นเงือมันจะเสียมันออบตึง
ตัวยอดมันอ่า ก็คือเสียบยอดแล้วต้องคลุมถุงนะครับเพื่อนๆเดี๋ยวมี มีตัวอย่างมีตัวอย่างที่น้องโบ๊ททำไว้ครับ พรานโบ๊ทของเรา เดี๋ยวรอบหน้ามาสุราษฎร์จะพาไปจับผึ้งนะครับ
นั่นเองนะ
รอบนี้รีบกลับเดี๋ยวให้ให้น้าพาไปตกปลาด้วยครับรอบหน้า พรานโบ๊ทครับ พลครับนี่ครับพรานพลครับ <laughs> เดี๋ยวจะพาไปตกปลารอบหน้า อันนี้เขาเรียกก้านแดงใช่ไหม
กันเองกันเอง
ก้านแดงครับ มีเอ่อหางแบบสามแฉกเรียกอ่าปลากั้ง ฮะใช่ไหมหางหางกั้งใช่ไหม
กังกังกังนู่กังมันกังแมงดานี่จะกังนี่กังเลยผมมัน
อ๋อ อันนี้ก้างก้านแดงครับ
กัง มันมาลามแย่มีถึงสิบเอ็ดดู
ก็คือ โอ้มี
เก้าแย่สิบเอ็ดแย่ก็มี
มีหลายสูตรครับมีหลายยี่ห้อมีหลายชนิดอันนี้ก้านแดงก้านแดงก็เป็นที่นิยมเพราะว่า ค่อนข้างจะ แรง เมาโดยเบิ้มปั้นดาวรับทำม็อกอัพแกะโฟมปั้นหล่อทุกชนิด
ไม่อยู่ไม่มี
นี่คือตัวอย่างที่น้องทำมา อ๋อเนี่ยใบมันขำทุ่งไว้ไหมไม่ไม่มาโทษยอดนะ
ใช่
นี่ใบที่น้องตัด
ซึ่งเวลาเสียบนี่เอาคอนี่ก็ได้คอนี่ก็ได้คือมันแก่นิดนึงมันกลางๆคอนี้อ่อนเกินไม่ติดคอนี้กับคอนี้ คอนี้ก็ได้ปลายปลาเป็ดตึงก็เสียบเลย
อ๋อคอแก่ๆฮิตนะ
คอร่องก็ได้คอร่ามก็ได้ เนี่ยไปง่ายเลยไม่ไม่ขายน้ำมันนี้
พืชเศรษฐกิจของภาคใต้ครับ อันนี้อันนี้ตอมันก็เป็นใน ถอมอะไรถอมขี้มูกอ่ะ
ทอม ทอม ต้นต้นตอมขี้มูต้นกระทุ่มนา ภาใต้เรียกตอมขี้มูควายนูตามโตมาตามนี่มันตอมขี้มูคือตอมเลย
เขาเขาเขาเรียกอะไรกรุงเทพอ่ะ
กระทุ่มนา
กระทุ่มนา ต้นตอเป็นกระทุ่มนา เสียบยอดของก้านแดง
มันเป็นทอมไงแต่เป็นทอม ใบเล็ก เมารางอะไรอย่างนั้น <laughs> ทางข้างไอ้พวกนี้รวมกันโซ่ไม่ได้ปฏิทิภาพความเมา
เมาเกินจนคนไม่กินเนี่ย
ใช่
นี่แตกยอดอะ
เมาราเขี้ยวทู
กระทุ่มนา หรือกระท่อมขี้หมูของคนใต้นะครับก็คือใบก็กินได้แต่ว่าเมามากเมาจนเขาไม่กินกันเมาเกินไป เมาจนทำอะไรไม่ได้ ไม่ได้เป็นยาโดบยาชูกำลังกินแล้วเมาอย่างเดียว นี่เสียบยอดครับ
เป็นในยาชูกำลังไม่มีทอมไปมีรถละคน
นี้เรียกว่าก้านเขียว
มีการเด็ก
มันมีก้านเขียวก้านแดง
มีการเด็ก
นี่ก็ก้านเป็นสีเขียว มีก้านได้
มาการเกี่ยวจริง
มีก้านเขียวนี้
หลังต้นเกี่ยวปิ้ง
เกี่ยวแม่ง
นี่
เลย
เกี่ยวแม่งเลย
ก้านแดง ซึ่งเขียวกับแดงมันผันเบื่อรสชาติต่างกันแค่รสชาติหรือว่าความเมา
การการการเด็กหมอว่า
อ๋อก้านสีแดงจะ ฤทธิ์ร้อนแรงกว่า
กลางตั้งอะไรมาเพื่อนตอนนี้สุดๆเลย
แต่ถ้าหางที่เป็นแฉกแฉกใบที่เป็นแฉกนี้ ใบแฉกแฉก
มันไม่มี ไม่มีแค่นี้
แต่อันนี้ไม่มีที่นี่ไม่มีก็จะเมาสุดเมากว่า แต่ถ้าอยากเมาตีลังกาไปเลยก็นี่
กระทุ่มนาไปเลย
กระทุ่มนาไปเลยหรือท่อมกระท่อมขี้หมูครับ
ไม่รู้แต่คืนยาที่นกปิดปากจุดโตเลยจอดตักละไอ้ไตนี่กลาง นี่ยอดถ่ายรูปไปเลย เนี่ยแหละใบเลย การแดง ใบเป็นน้ำ
ตัดไปตัดมาขอขุดต้นไปเลยครับหนึ่งต้น
เด็กเด็กเล่นแต่เอา ขอบลิกเลย
ตัดใบออกครับลดการคายน้ำ พืชเศรษฐกิจของภาคใต้เราครับผม เรียบร้อยครับ ห่อ
แต่ทีเด็ก ว่าเดี๋ยวนี้
มาเลยเดี๋ยวนี่เลย
นี่ใส่ได้ ไม่ได้เลยเอานิ้วชี้มาไว้แบบนี้ร้อน
ของเดินทาง
วางนี้ก็พอ